ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสดังนี้ 1. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ 2. พระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ และทรงชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนเจ้าหน้าที่ แล้วก็จิตอาสาทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ 3. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินจำนวน 100 ล้านบาท แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เพื่อฟื้นฟูและซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทดแทนที่เสียหาย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเงินดังกล่าว และ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอากาศยานไร้คนขับ โดรนค้นหา แล้วก็โดรนสำหรับขนส่งอาหารให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาไว้ใช้เพื่อบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พสกนิกรนะครับ
ค่ะ